สำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร เล็งเห็นถึงความสำคัญของเทศกาลแห่งรัก วาเลนไทน์ 2024 ได้ร่วมมือจัดกิจกรรมเพื่อรณรงค์และให้ความรู้ มอบรักสุขใจ ปลอดภัยใจฟู กับสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย สมาคมที่ดำเนินงานทางด้านส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันปัญหา และให้ความรู้เกี่ยวกับเพศศึกษาและการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัย รวมไปถึงสนับสนุนสิทธิมนุษยชนของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ สำหรับกิจกรรมทั้งหมดในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งได้เริ่มขบวนรณรงค์ขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้า โดยเริ่มจัดขึ้นทั้งหมด 4 ตลาด ทั้งตลาดประชานิเวศ 1 ตลาดนัดมีนบุรี ตลาดธนบุรี และสุดท้ายที่ตลาดนัดจตุจักร โดยจะมีทีมคาราวานเดินขบวนแจกของที่ระลึก อาทิเช่นถุงยางอนามัย แผ่นพับเอกสาร และมีทีมงานคุณภาพคอยให้คำแนะนำ ให้ความรู้ ปัญหาและสุขภาพทางเพศ
กิจกรรมสำหรับงานในวันนี้เราสำนักตลาดกรุงเทพมหานครนะครับ พร้อมกับทางสำนักงานตลาดนัดจตุจักรนะครับ ก็อยากจะสื่อผู้ที่มาเที่ยวตลาดทุกคนนะครับ ว่าตลาดเราจริงๆอยากเน้นเรื่องของความรักความเข้าใจ อยากให้สิ่งดีๆให้กับนักท่องเที่ยวนะฮะรวมถึงเนื่องจากเป็นใกล้กับเทศกาลวาเลนไทน์นะฮะอีก 2-3 วันนี้เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นวันหนึ่งที่จะสื่อให้กับพ่อค้าประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวได้เห็นว่าตลาดเราก็ aware ถึงความรักความเข้าใจครับ
ในฐานะนะครับดูแลตลาดนัดจตุจักรอยู่นะครับ ก็เรียนให้ท่านสื่อมวลชนทราบนะครับ ว่าตลาดนัดจตุจักรก็มีกิจกรรมทุกสัปดาห์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีเปิดหมวก หรือว่ามีนักแสดงมีการละเล่นอะไรต่างๆ หลากหลาย โดยเฉพาะ เด็กนักเรียนเนี่ยเราให้การสนับสนุน เพราะว่าเขาอาจจะมีพื้นฐานในด้านของการแสดงไอ้ตรงนี้เราเปิดฟรีให้เลยมายื่นคำร้องต่อเราอะไรเรานะครับและตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวของตลาดนัดจตุจักรเนี่ยโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยนะ 70% คนไทยประมาณ 30% แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะเสาร์อาทิตย์เนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินเข้ามาตลาดนัดจตุจักรเนี่ยที่เรา นับแล้วนะประมาณ 200,000 คนเศษนะครับพอ 200,000 คนเศษเนี่ยเราคิดว่าผู้ค้าในตลาดนัดจตุจักรเนี่ย ก็มีหมื่นกว่าแผงค้า ก็จะมีการใช้สอยการใช้จ่ายเงินครับถ้าเราเปรียบเทียบนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่าในเอเชียส่วนใหญ่เนี่ยในเอเชียจะเยอะนะครับเพราะว่าเราสถิติของเราเนี่ยเดือนหนึ่งนักท่องเที่ยวประมาณ 1,200,000 คน ถ้าใช้เงินประมาณสักคนละพันนะคนละพันบาทนะเสาร์อาทิตย์นะ เราก็จะมีเงินสะพัดเนี่ย 1,200 ล้าน ก็จะช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียน ในประเทศไทยเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะผู้ค้านะครับต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วก็ขอบคุณว่าวันนี้มันเป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักก็ทุกคนจะยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดนะครับก็ขอบคุณมากครับเราก็ได้รับนโยบายจากท่านผอ.สำนักท่านก็จะมีกิจกรรมมาให้เราตลอดบางทีเราก็จะมีคนนอกนะครับคนนอกทำหนังสือแจ้งมาไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเขาจะแจ้งมาผมก็ต้องขออนุญาตท่านสำนักว่าโอเคจะมีจัดแสดงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ท่านสำนักก็จะเป็นคนอนุญาตมาเพราะฉะนั้นตลาดจตุจักร จะไม่หยุดนิ่งจะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาครับ
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเสริมในการแจกถุงยางใช่ไหมครับ ก็จริงๆแล้วก็คือเป็นการป้องกัน อย่างหนึ่งนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าการป้องกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีในการที่จะ ก่อนที่จะมีความรักหรืออะไรต่างๆนะฮะก็ดีฮะส่งเสริมให้ทุกคนได้ awareness เกี่ยวกับเรื่องการปลอดโรคปลอดภัยนะครับซึ่งจริงๆตลาดนัดจตุจักรเองก็เป็นตลาดที่เรียกว่าเป็นผู้คนหลากหลายอย่างที่ท่านผอ.บอกว่า มีนักท่องเที่ยวสัปดาห์ละนะฮะมาเป็นหลายแสนคนแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับสิ่งดีๆจากตลาดนะฮะมีสินค้าหลากหลายแล้วก็มองว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่สร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนให้กับประเทศ ตลาดหนึ่งนะครับขอบคุณครับก็จริงๆเรามีเทศกาลประเทศเราเป็นมีวันหยุดวันสำคัญต่างๆมากมายนะฮะตั้งแต่วันเฉลิมหรือวันอะไรเกี่ยวสำคัญทางศาสนาเราก็จะมีกิจกรรมอย่างเงี้ย ตลอดนะฮะเพราะหลังจากที่โควิดมาเนี่ยเนื่องจากมัน social distancing เป็นปัจจัยหลักในการที่ทำให้ไม่สามารถจะจัดกิจกรรมได้ในปีก่อนๆนะทีนี้หลังจากปีใหม่เนี่ยคณะผู้บริหารก็มองเห็นว่าจริงๆเราควรจะมีกิจกรรมทุกสัปดาห์นะฮะตั้งแต่กิจกรรมดนตรีนะกิจกรรมอาร์ตศิลปะนะฮะรวมถึงผมก็ได้ต้องการที่จะให้เห็น ซอฟต์พาวเวอร์ของหมู่นักเรียนนักศึกษาเราก็ได้ ทำ MOU กับมหาลัยราชมงคลพระนครนะครับในการที่จะให้นักเรียนเข้ามาช่วยในการส่งเสริมการทำ marketing ออนไลน์ทำ TikTok นะฮะซึ่งเราได้คุยเรื่องโครงการพวกนี้อยู่เราก็ไม่ได้มองว่า กิจกรรมต่างๆคงจะมาจากของเราอย่างเดียวก็จะมีการมีส่วนร่วมภาคสังคมนะฮะทั้งนักศึกษามหาลัยที่จะมองเห็นว่าเป็น ส่วนช่วยในการขับเคลื่อนนะฮะเศรษฐกิจนะแล้วก็จะ พยายามจะสร้าง เด็กคนรุ่นใหม่ให้มา awareness ในเรื่องของการสร้าง มูลค่าให้กับตลาดอย่างเงี้ยครับผม